การที่มีวัดพระธรรมกายลุกขึ้นมายื่นมือช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้วัดต่างๆดำรงอยู่เป็นเรื่องที่จะลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนหลวงพ่อท่านเป็นพระแท้ที่หายาก ตอนเด็กๆคุณพ่อก็สอนนั่งสมาธิคุณพ่อให้ทำทุกวันเราสนุกกับการนั่งหลับตาหลังจากนั้นเรียนจบมาทำงานจนมีญาติสามีชวนมาวันมาฆบูชาเป็นวันที่มีการอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้าที่มหาธรรมกายเจดีย์เขาก็มาหล่อหลวงปู่องค์แรกหลังจากนั้นเราไปเห็นโบชัวของวัดพระธรรมกายว่าตอนนี้มีบวชก็เลยเอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงานของสามีจนกระทั่งสามีมาบวชที่นี่เขาได้นั่งสมาธิแล้วเขาก็บอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังแต่หลังจากที่สามีสึกไปแล้วเขาบอกอยากจะสร้างพระธรรมกายให้คุณพ่อของสามีอีก70 องค์ก็ชวนเรามาวัดแล้วก็ได้ลองฝึกสมาธิก็รู้สึกว่าเรามาถูกที่ถูกทางชอบไปที่ World Peace มันนั่งได้นิ่งบางช่วงเวลาที่เรานิ่งมากๆก็จะพบว่าตัวเรามีความสว่างอยู่ข้างในสว่างขึ้นเรื่อยๆมันปลื้มมันล้นเราสัมผัสได้แบบนั้นการฝึกปฏิบัติธรรมมันมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจมันมีบุญเป็นพลังงานที่ประคับประคองชีวิตให้เดินได้ถูกทางแล้วก็ไม่ตกไปสู่ที่ต่ำ เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของธุรกิจทางด้านไอทีก็ทำระบบ network Wi-Fi ระบบจัดเก็บเอกสารต่างๆที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในบริษัทก็จะมีวิศวกรมีโปรแกรมเมอร์ที่ออกแบบ solution ต่างๆให้ลูกค้าแล้วก็เราอยู่ในวงของการทำงานที่ต้องมีการแข่งขันมีการชิงไหวชิงพริบอยู่บ้างก็จะบอกทีมงานว่าสติมันเป็นเรื่องสำคัญมีเวลาก็ให้ฝึกสมาธิตอนช่วงเวลาเช้าก่อนเข้าทำงานหรือช่วงเวลาเย็นก่อนเลิกงานสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือบริษัทเรามีพนักงานที่ดีเพราะว่าไม่มีเรื่องทุจริตอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับองค์กรการที่เราฝึกสมาธิมายาวนานเวลาที่เราเจอสถานการณ์คับขันใจเรานิ่งกว่าเพื่อนในสถานการณ์เดียวกัน เราก็พบว่าในการทำงานการที่เราอยู่กับธรรมะมาตลอดชีวิตแล้วก็การฝึกปฏิบัติธรรมตามแนวที่หลวงพ่อสอนมันเหมือนพลังงานที่หล่อเลี้ยงชีวิตทำให้เราทำงานได้ง่ายแม้ในวิกฤตโควิดหรือเศรษฐกิจต่างๆที่โลกต้องเผชิญเราก็ยังอยู่ไม่ได้มียอดขายที่ลดลงไม่รู้สึกว่ามันกระทบเลยทำให้เราคุยกันในครอบครัวว่าบุญเท่านั้นที่ประคับประคองชีวิตของเรามาตลอดไม่ได้คิดว่าเราก็เก่งกว่าใครแต่ว่าความเก่งต้องบวกบุญด้วยแล้วก็ยึดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ให้มีชีวิตบนพื้นฐานของการปฏิบัติในสิ่งที่เกิดบุญพนักงานของเราหลายคนเติบโตแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ที่เขาได้รับถ้าเรามีความสุขเราก็อยากให้ลูกน้องมีความสุขอีกส่วนหนึ่งก็มาจากความสบายใจบริษัทไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าอะไรก็ตามที่เป็นสัญญากับลูกค้าเราก็ทำตามนั้นก็คุยกันในครอบครัวว่าถ้าเรายังสบายดียังมีความสุขเราต้องไปวัดเพราะว่าโอกาสแบบนี้มันจะทำให้เราสามารถฝึกปฏิบัติธรรมได้เร็วเราไม่ควรจะรอให้เรามีปัญหามีหนี้สินเป็นหนี้จะฆ่าตัวตายแล้วเข้าวัดเราจะไม่รอเวลานั้น เวลาเราอยากทำบุญมันไม่มีใครค้านทุกคนเข้าใจบุญปัจจัยที่ประชาชนมาทำบุญวัดต้องใช้ในการบูรณะวัดหรือในการดำรงอยู่ของวัดก็ตามเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่มีการบอกบุญมันก็จะเกิดวัดร้างวัดอยู่ไม่ได้จะทำมากทำน้อยมันก็เป็นเรื่องของศรัทธาดังนั้นคำว่าขายบุญเนี่ยมันจึงไม่มีคำว่าซื้อบุญเพราะว่ามันไม่ได้ต้องต่อรองราคาว่าจะซื้อมากซื้อน้อยแต่มันเป็นเรื่องของศรัทธาล้วนๆถ้าเราศรัทธาเราก็ทำตามสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำชีวิตไม่ได้คิดว่าต้องสะสมเงินคืออยากทำบุญไปบอกสามีและลูกทำก่อนถ้าเราจะทำอะไรให้ได้บุญเราควรจะได้บุญด้วยกันเต็มใจตั้งใจแล้วก็ยินดีก็ทำเลย
บุญไม่มีการซื้อไม่มีการขาย มีแต่ว่าต้องทำ ไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่กุ้ยทอดนี่ มันเป็นเรื่องของจิตใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสติกับปัญญา ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าชีวิตในวัฏสงสาร ถ้าไม่ทำบุญแล้วน่าสงสาร มันลำเค็ญทีเดียวแหละ เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำบุญ เพราะบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทั้งในมนุษยโลกและในเทวโลก ตลอดในสังสารวัฏ
คำสอนของท่านเป็นคำสอนที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่เราเดินตามแล้วก็ความใจใหญ่ของท่านที่ไม่เหมือนใครทำให้คนในวัดของท่านก็มีพลังไปด้วยกันที่จะสร้างพระแท้และคนดีการที่มีวัดพระธรรมกายลุกขึ้นมายื่นมือช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้วัดต่างๆดำรงอยู่เป็นเรื่องที่จะลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนหลวงพ่อท่านเป็นพระแท้ที่หายากเมื่อได้ฝึกธรรมะตามที่ท่านสอนในการปฏิบัติธรรมเราก็พบได้ว่าสิ่งที่ท่านสอนนั้นเป็นจริง